อืม <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนมะขาม แรงกลิ่นพริกเกลือ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ พบกับ ARENUT นะครับวันนี้นี่เป็นเวลา ตีเหี้ยอะไรวะตีสองห้านาทีนะครับประเด็นคือว่าแม่ง พังพลาดไปเซเว่นมานะก็ไปหาอะไรกินกันมานะวันนี้ เจอลูกอมสะดุดตาอยู่อันนึงนะฮะเป็นลูกอมครูเพ็ญศรีนะฮะหน้าซองนี่มันขัดใจมากนะ นี่สองตัวนะฮะ เปรี้ยว กับเผ็ดนะฮะไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะ <coughs> เขาบอกว่าเปรี้ยวสปูดปี๊ดบรรจุ สามสิบแปดจุดสี่ นะฮะบรรจุแปดเม็ดเอาแบบไม่ต้องพูดเยอะนะฮะง่วง นี่ฮะ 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 อันนี้เป็นรสเปรี้ยวนะกินเลย อาจจะกินยากนิดนึง แกะมารูปทรงเหมือนสุกัดเลยนะอันรสเปรี้ยวนะเดี๋ยวกินก่อน อือหือบอกว่าคำเดียวนะฮะแข็ง <laughs> ไอ้เหี้ยเขาจะด่ากูเนี่ย เหมือนมะขามเปรี้ยวกินเหมือนมะขามข้ามเลยแม่งง่วง อันนี้นะบรรจุแปดเม็ดเหมือนกัน แต่นี้มันเป็นรสเผ็ดเลยงงให้ลูกอมมีรสเผ็ดไม่มีมีที่ไหนมีรสเผ็ดมีเนี่ยครูเพ็ญศรีนั่นแหละมี นี่นะฮะลูกแดงๆไม่ใช่สตรอเบอรี่นะหน้าซองเขาเขียนว่าเผ็ดก็คือเผ็ด มันก็ไม่ได้เผ็ดนะเออว่ะเฮ้ยลูกอมกลิ่นพริกเกลือเว้ยเพิ่งได้ยินนะเนี่ยกลิ่นพริกเกลือ เหมือนไหม <laughs> เอออันนี้มัน มันเผ็ดเผ็ดเค็มแต่ซองเขาเขียนว่ารสพริกเกลือไอซองเมื่อกี้มันเปรี้ยวแต่มันเหมือนรสมะขามอันนี้พริกเกลือจริงนะเผ็ดจริงนะเหมือนเราอมพริกเกลืออันนี้แล้วมันจะแบบเปรี้ยวหน่อยแต่อันนี้ไม่ไม่ได้ลำเอียงใครนะเว้ยอมไปครั้งแรกอะแม่งแข็งแข็งมากใช้เวลาเคี้ยวนานหน่อยแต่ก็ดีอร่อยดีฮะ
เดี๋ยวแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้คือเคี้ยวแล้วมันเปรี้ยวไงอันนี้เรารู้เปรี้ยวแต่อันนี้เหมือนรสมะขามทำไมไม่เอาอันที่มันดีกว่านี้เอาอันที่เคี้ยวเรามาให้ดูไหมไออันเนี้ย พริกเกลืออันนี้จริงๆพริกเกลือข้างซองเขียนพริกเกลือแม่งเผ็ดจริงอันนี้จริงๆ
อันนี้อร่อย
อันนี้ก็เป็นขนมปังอะไม่เกี่ยวอะไรนะ <laughs> จบแค่นี้พอแล้วตีสองกว่าแล้วกูจะนอนแล้วเอาไว้ดูคลิปหน้าใหม่ไปละ พอแค่นี้สั้นๆคลิปนี้สั้นขออภัยด้วยนะ ไปละ